ปล่อยไปเลี้ยงบ่พอสามชั่วโมง เอาเข้าคอกอีกแล้ว ฝนตกทั้งเขาพุ่นน้ำแดงสิมา คลองสายเดียว ข้ามสามเที่ย คลองสายเดียวแต่ข้ามข้ามสามครั้ง ข้ามสามหม่องพี่น้อง สงสารงัวก็สงสารโอ้ยลำบากน้ำน้ำ เด็กเลี้ยงงัวพุ่น ลูกไส้ล่ะ เบิ่งงัวหน่อยสิตกน้ำบ่ แต่งัวใหญ่ก็ลำบากน้ำเลิกแล้วพุ่น ตกไม่เกินสามชั่วโมงค่ะน้ำป่ามานี่ บ่มีสิทธิ์ข้ามได้ เอาพุ่ง พุ่งพุ่งแรงๆ เดี๋ยวมันจะไปกับน้ำใครดอกน้ำบ่ทันมาน้ำปลาบ่ทันมา ปกติอยู่ โอเคผ่านไปเข้าคอกบ้านนี่ ตลอดปลอดภัยแล้วไปเลย ปุ่นคอกกันไป คอกก็อยู่เราใช้ของนี่แหละ เลยไปเลย ไป ปลอดภัยแล้ว ลำบากลำบากเลี้ยงวัวอยู่ภาคใต้นี่ฝนดีเกิน ฝนแรงก็ลำบากว่ามีหญ้า ฝนตกก็ลำบากน้ำน้ำท่วมนะพี่น้อง โอ้ยนอ ก็คอกหมดแล้ว ผ่านไปอีกหนึ่งวัน สู้ชีวิตไปอีกหนึ่งวัน เรียบร้อยเข้าคอกหมดแล้ว